สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีเช้าวันหวยออกครับทุกท่าน มาครับมาดูแนวทางมาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นรสน เลขเด่นแบบห้าตัวของอาจารย์เวียงพิงนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ เจ็ดแปดสองสามห้าทุกท่าน เจ็ดแปดสองสามห้า วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสามตัวของแอสตางค์ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ แอสตางค์คำนวณได้ เก้าศูนย์หนึ่ง ก็มาสองตัวเลยทุกท่าน ศูนย์เข้าสิบส่วนเก้าเข้าหน่วยนะครับหวยออกสามศูนย์เก้า งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอสตางค์คำนวณได้ ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ด สถิติก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นด้านบนด้านล่างเลขเด่นแบบสามตัวของแอดหนุ่มขอนแก่น หรือว่านขกน้องเฟ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายสุด หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้สามกับสี่ ก็จะมีเลขสามไปด้านบนนะครับเข้าหลักร้อย หวยออกสามศูนย์เก้า ทางโดยเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน ใครชอบดูสถิติแคปหน้าจอใบนี้ไปไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมพร้อมกับงวดใหม่ ก็คือใบด้านบนตรงกลางครับ หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้เจ็ดกับหกทุกท่านงวดใหม่ ตามนี้ครับแนวทางเด่นสองตัวเหนือใต้ ของแอดนอขอกอน้องเฟครับคำนวณได้เจ็ดกับหก ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางสูตรสามสูตรของอาจารย์นะครับ ด้านบนสองใบนั้นจะเป็นสูตรกำลังวัน สูตรเก่ากับสูตรใหม่ ด้านล่างฝั่งทางซ้ายจะเป็นสูตรเมื่อสักครู่นะครับเด่นบนล่างเลขเด่นแบบสองตัว เพิ่มเติมทุกท่านหนุ่มขอนแก่น ให้แนวทางจับชนได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขเจ็ดนะครับ ตามนี้ทุกท่านมาลุ้นกันเจ็ดจะมาไหม มาต่อกันที่แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้า ใบนี้เป็นสูตรวินสามตัวนะครับสูตรของอาจารย์งวดที่ผ่านมาได้เลขเด่น สองตัวครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับงวดก่อนเจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับเก้า สำหรับงวดใหม่ได้เลขเด่นตัวเดียวทุกท่านก็คือเลขเจ็ด เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งหลักสิบนะครับ แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้า ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ทุกท่านแนวทางที่ทำได้ก็ตามที่เห็นครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ต่อมาจะเป็นแนวทางมาครบ ด้านล่างของอาจารย์นะครับ ชุดตัวเลขก็อยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางของแอดอภิโชคนะครับข้อมูลเลขเด่นแบบสองตัวนะครับเสียนท่าทราย งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับตัวเด่นได้เลขสี่ตัวรองได้เลขหก หวยออกสามศูนย์เก้าแปดเจ็ด ทางเลขของอาจารย์ทุกท่านหกงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าห้างวด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายมือครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลขสี่ถูกท่านส่วนตัวรองได้เลขเก้านะครับเด่นสี่รองเก้า วันที่ก็ด้านบนทุกท่านหนึ่งทับหก แนวทางของแอดอภิโชคเซียนท่าทราย มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นด้านบนด้านล่างเลขเด่นแบบสองตัวนะครับรูปภาพพี่หม่ำครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้สี่กับห้าหลุดไปทุกท่าน งวดก่อนหน้าเข้าอยู่นะครับมีเลขหกลงไปด้านล่าง งวดที่ออกสามแปดแปดศูนย์หก งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย แอดอภิโชคคำนวณได้หนึ่งกับสามทุกท่าน หนึ่งกับสาม เด่นสองตัวรูปภาพพี่หม่ำนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดพนัชกรมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดกับเก้า ก็มาทั้งสองตัวเลยทุกท่านเก้าไปด้านบนเข้าหลักหน่วย ส่วนแปดลงไปด้านล่างเข้าหลักสิบ ชุดสามตัวตรงนี้ทุกท่าน ผิดไปตัวเดียวนะครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นห้าเก้าสามครับ งวดก่อนหน้านั้นเลขเด่นก็เข้านะครับมีเลขศูนย์ลงไปล่างงวดที่ออก ศูนย์หก สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใบแท้แน่นอนนะครับ สูตรคำนวณตัวเด่นของอาจารย์ อยู่ตรงนี้ทุกท่านคำนวณได้เจ็ดกับหกนะครับเจ็ดกับหก ชุดสามตัวที่ชอบนะครับก็จะมีสามหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์หกทุกท่าน แนวทางของแอดพนัชกร หรือว่ามาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเจเน็ตนะครับใบนี้จะเป็นแนวทางโครงสร้างร้อยสิบหน่วยบนนะครับ หลักร้อยของอาจารย์ ได้สี่หกแปดเก้าหลักสิบได้สามสี่เจ็ดเก้าหลักหน่วยได้หนึ่งห้าหกเจ็ดครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางหลักสิบบน ของสมุดบันทึกงวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางขวามือหลุดไปนะครับ ไม่มีเลขศูนย์ทุกท่าน ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดเข้าสองหลุดไปหนึ่ง งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ สูตรของอาจารย์ยังใช้สูตรเดิมแต่ว่าทุกท่านอาจารย์ปรับสูตร จากเลขเด่นสี่ตัวเป็นเลขเด่นห้าตัวนะครับ สำหรับงวดใหม่ครับสูตรที่อาจารย์คำนวณได้ ก็จะมีหกแปดศูนย์หนึ่งสี่นะครับ คำนวณได้หกแปดศูนย์หนึ่งสี่ สูตรยังเป็นสูตรเดิมนะครับปรับเพิ่มอีกหนึ่งตัว ก็จะกลายเป็นเลขเด่นทั้งหมดห้าตัวนะครับสูตรหลักสิบบน ของสมุดบันทึก มาต่อกันที่แนวทางสอนอบนเลขเด่นสองตัวรูปภาพทุเรียนของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ คำนวณได้ห้ากับเจ็ดครับ หลุดลงไปด้านล่างทุกท่านมีเลขเจ็ดนะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็หลุดทุกท่านหลุดลงไปด้านล่างเหมือนกัน สรุปแล้วทางโดยเลขของอาจารย์หกงวดหลังสุดหลุดไปล่างสอง แล้วก็เข้าตรงตามตำแหน่งสี่งวด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายเจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่งกับสองครับ แนวทางสอนอบนทุกท่านรูปภาพทุเรียน เลขเด่นแบบสองตัวของอาจารย์สุภโชค มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลด้านล่าง ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่ทุกท่านคำนวณได้เจ็ดกับเก้า เจ็ดก็ไปเข้าหลักหน่วย แล้วก็แถมเลขเก้านี้ไปด้านบนนะครับ เข้าหลักหน่วยเหมือนกัน ทางโดยเลขสูตรล่างของอาจารย์สามงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสอง งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่งกับสี่ ตามนี้ทุกท่านแนวทางสอนอด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวถูกท่านเจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขแปดนะครับ เด่นล่างได้เลขแปด ส่วนชุดสองตัวที่ อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็คือหนึ่งแปดกับแปดหนึ่งครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรด้านล่าง ของอสสนามบินน้ำสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างนะครับตัวเด่นได้แปดครับ มัดกันก็ได้เป็นข้อมูลชุดสองตัวตามที่เห็นถูกทัน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นสิบล่างเลขเด่นแบบห้าตัวงวดก่อนปรากฏว่าหลุดไปนะครับไม่มี แปดครับแล้วก็ไม่มีเจ็ดด้วย สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครยังตามอยู่ก็แคปหน้าจอไปนะครับ มาต่อกันที่แนวทางสิบหน่วยล่างของอาจารย์เวียงพิง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มสองตัวด้านล่างของอาแสงเดือนนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ก็เข้าอยู่นะครับมีแต้มห้า สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้แปด เก้า สี่ ห้าทุกท่านแปด เก้า สี่ ห้า ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ